สุดช็อก ท่านสสคนดัง โพสต์เคลื่อนไหว แฉมีผู้จัดบางคน รับทุนเทามาจัดคอนเสิร์ต สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าว ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับได้ไปเห็นความเคลื่อนไหวของฝากฟัง ท่านสส คนดังนะครับ นั่นคือสสกันตพงศ์ประยูรศักดิ์ครับนะครับ ซึ่งท่านเป็นสสพรรค ประชาชนนะครับซึ่งอยู่เขต แถวมีนบุรี หลายคนคงจะทราบดีครับ เป็นสส ที่ออกมา เตือนได้ออกมา เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ การใส่เสียง การที่ไปขออนุญาต ผิดประเภทนะครับสำหรับผู้จัดบางคน และก็เป็นเหตุให้ นะครับสนามที่มีนบุรีอาจจะถูกปิดนะครับสำหรับงานคอนเสิร์ตหมอลำ วงต่างๆนะครับสนามมีนบุรีเฮาหูกันดีครับมันอยู่ที่ไหน นะครับเพราะเป็นสนามหลักๆที่ทางผู้จัดได้หลายเจ้า ได้มีการเอาศิลปินคณะหมอลำวงต่างๆมาลงนะครับ ก็เป็นกระแสนะครับในเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับประเด็น นะครับที่ หมอลำใส่เสียงดังเกินไปนะครับและก็ แสดงเกินเวลา นะครับรายละเอียด มันมีหลายกว่านั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าสนใจ นะครับ จากการที่ท่านสสเพิ่นได้มีการโพสต์ เคลื่อนไหวนะครับ บอกกล่าวเรื่องเล่า จากการที่ได้ติดตามและได้ข้อมูลมานะครับ ทุนเทา ลามไปถึงคอนเสิร์ตกลางแจ้ง น่าตกใจมาก นี่คือคำที่ท่านสส เพิ่นได้รับข้อมูลมา แต่เพิ่นบ่ได้ระบุล่ะครับ ว่าเป็นผู้จัด รายใด นะครับแต่ข้อมูลที่ได้มา ชี้ชัด ชัดเจนและน่าติดตาม สิ่งที่ผมนำเสนอ และก็สิ่งที่จะนำมาหลอกกล่าว ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิด เป็นจริงอย่างที่ ท่านสสเพิ่นว่าเนี่ย สิ่งที่น่ากังวลตามมาเนี่ยก็คือ บรรดาวงหมอลำคณะต่างๆครับ ที่ได้รับเงินค่าจ้าง จากผู้จัดรายนี้นะครับที่ท่านสสระบุว่าได้รับเงินทุนเทามาเนี่ย ในอนาคต ทั้งหน้าถ้าเขาสืบสาว เศษเงิน ที่มาที่ไปของเงินของผู้จัดรายนี้นะครับว่าได้เงินมาจากแหล่งใด ได้เงินมาโดยสลุดสุดสุจริตใจหรือเปล่า แต่ที่สำคัญครับ ได้เอาเงินทุนเทามาฟอกโดยการจัดอีเวนต์จัดคอนเสิร์ตหรือไม่ ตีแคบมากครับ คอนเสิร์ตกลางแจ้ง ที่เฮ็ดลักษณะแบบนี้ เกี่ยวกับการนำ คอนเสิร์ต มาแสดงตามพื้นที่ต่างๆให้นึกภาพเอาครับ เอฟ ซี ครับ น่าสนใจดีครับ ถ้าเกิด เรื่องมันลุกลามใหญ่โตนะครับแล้วมีการสอบกันแบบจริงๆจังๆเนี่ย เส้นทางการเงินมาแบบไหน ผมเลยเฮ็ดคลิป และเกิดความกังวลในใจว่าคณะหมอลำต่างๆเนี่ยที่รับเงินมาจากผู้จัดรายนี้ จะโดนอะไรบ้าง นะครับ จะโดนเรียกเงินคืนไหมถ้าเกิด เขาจับได้แล้วไล่เส้นทางอย่างชัดเจนว่าผิดจริงโน่นนี่นั่น นะครับ น่ากังวลครับ อย่างเถียวหูครับช่วงนี้ บ่ว่าจะเป็น แหล่งเงินทุนที่ได้มาโดยไม่สุจริตนะครับ บ่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งเงิน จากแหล่งที่ ทำผิดกฎหมาย นะครับ บ่ว่าจะเป็นบอน บ่ว่าจะเป็นการขายของหนีภาษี นะครับ เว็บพนัน และแหล่งที่มาต่างๆที่ไม่ถูกกฎหมาย น่าสนใจครับ หลังจากที่ท่านสสเพิ่นได้โพสต์ไปนะครับได้มี เอฟ ซี เข้าไปถามว่า ใช่เอเย่นที่จัดงาน ล่าสุดไหมที่เอาหมอลำคณะ บอยศิริชัยไปลงแล้วเกิดปัญหานี่ ท่านสส เพิ่นบอกครับ จากข้อมูลที่ได้มา ไม่ใช่ผู้จัดรายนี้ แต่จะติดตามหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าไปเกี่ยวข้องกับรายใดได้ นะครับ นั่นแสดงว่า ผู้จัดที่ชื่อ พระประแดงโปรโมชั่น ไม่ใช่ ลีดในรายชื่อที่ท่านสส มีข้อมือมีข้อมูลอยู่ในมือนะครับ เพราะว่าท่านสสยืนยันเองว่า ไม่ใช่ผู้จัดรายนี้ครับ จะเป็นผู้จัดรายใด หวยจะไปออกที่ใคร น่าสนใจครับ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ท่านสสได้มีการโพสต์ บอกว่ามีข้อมูลชุดข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับทุนเทา อย่างที่ผมบอกครับมันจะเป็นแรงกระเพื่อมให้วงการหมอลำอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดหมอลำคณะใดนะครับหรือศิลปินท่านใดไปโดนผู้จัดคนนี้ว่าจ้างแล้วผู้จัดคนนั้นพัวพันกับธุรกิจสีเทาหรือทุนเทารับเงินทุนเทามาเพื่อที่จะฟอกเงินโดยการใช้คอนเสิร์ตบังหน้าหรืองานปิดวิกคอนเสิร์ตบังหน้าผมคิดว่ามันเป็นแรงกระเพื่อมในวงการหมอลำแน่นอน ประเด็นนี้น่าสนใจครับแต่อยู่ที่ว่าท่านสสกัตพงศ์ประยูรศักดิ์ท่านจะสืบสาวราวเรื่องได้ไปถึงไหนถึงต้นตอไหมถึงแหล่งที่มาไหมผมยืนยันนะครับว่าชุดข้อมูลนี้มาจากการโพสต์ของท่านสสเองนะครับท่านได้มีการบรรยายจากการโพสต์ของท่านแล้วก็ตอบคำถามที่ เอฟ ซี เข้าไปตอบหรือเข้าไปถามในคอมเมนต์สำหรับโพสต์ที่ท่านโพสต์นะครับยืนยันครับว่าผมเป็นห่วงวงการหมอลำจริงๆถ้ามีผู้จัดที่เป็นทุนเทาแล้วนำเอาคณะหมอลำต่างๆหรือเอาศิลปินต่างๆไปปิดวิกหรือทำคอนเสิร์ตกลางแจ้งเพื่อที่จะฟอกเงินน่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวความคืบหน้าผมจะติดตามเป็นระยะระยะเพราะว่าท่านสสท่านนี้นะครับได้มีการลงรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวการใช้เสียงและการแสดงหมอลำในกรุงเทพไว้อย่างละเอียดมากพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ